กลับมาต่อกันในคลิปที่2นะครับในเรื่องการร้องประสานเสียงนะครับโดยที่เราไม่สามารถที่จะฟัง เสียงเพลงแล้วก็ร้องออกมาเป็นลายประสานเสียงได้นะครับเราก็จะมี เทคนิคในการ ร้องประสานเสียงในกรณีที่เราทำเพลงนะครับเรา เขียนเพลงขึ้นมาเราสร้างดนตรีขึ้นมาใส่เนื้อร้องเสร็จเราอยากจะร้องประสานเสียง แต่เราไม่มี ความสามารถในการที่จะร้องลายประสานเสียงได้เพราะเราก็จะมาบอกเทคนิคนะครับว่า วันนี้จะทำอย่างไรโดยเราผมใช้โปรแกรมที่ทำเพลงก็คือ cubase นะครับผมจะพูดถึงเรื่องโปรแกรม cubase นะครับที่ผมเอามาใช้ในการ ทำเพลงแล้วก็ใส่เสียงร้องร้องเพลงเข้าไปแล้วก็ร้องเสียงประสานนะครับ ตอนนี้มาดูที่โปรแกรม cubase นะครับสมมุติเพื่อนๆได้โปรแกรม cubase มาแล้วนะครับ ก็เริ่มเปิด cubase ขึ้นมานะครับ ก็ cubase ก็หา ดาวน์โหลด เอาได้นะครับแต่มันก็จะมี user password ของผมก็จะเป็นตัว ทดลองใช้นะครับ ก็เอามาให้ดูเบื้องต้นแบบง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมมันเปิดสักครู่นะครับ มีโปรแกรมที่ทำเพลงหลายๆโปรแกรมนะครับแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะครับ บังเอิญเนี่ยผมไปเปิดคลิปของหลายๆท่านดูแล้วเขา มีการทำสอน cubase ไว้ผมก็เลยมันน่าจะใช้โปรแกรมนี้น่าจะ ง่ายนะครับก็เลย เอาโปรแกรม cubase มาใช้นะครับพอเราเปิด cubase ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับในหน้าพวกนี้อย่างอื่นไม่ต้องสนใจเลยครับ เราเลือกตรงที่ empty นะครับ empty นะครับแล้วก็กด create นะครับบังเอิญมันหลุดหน้าจอนะครับเพื่อนๆข้างล่างนี้จะมีปุ่มคำว่า create นะ create ขึ้นมาหน้าตาของ ตัว cubase มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีอันนี้ที่ไว้สำหรับใช้ไว้ tool นะครับอันนี้ก็จะเป็น measure bar ต่างๆนะครับ ผมเริ่มอย่างนี้แล้วกันเวลาเราจะทำเพลงเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ เครื่องดนตรีเข้าไปนะครับเครื่องดนตรีของ cubase สามารถใส่ได้โดยการหนึ่งเราสามารถใช้ ปลั๊กอินของตัว cubase ปลั๊กอินก็คือ เครื่องเสียงดนตรีสังเคราะห์นะครับเป็น ไม่ใช่เสียงดนตรีแท้เสียงดนตรีที่ถูกสร้างขึ้นนะครับเอามาใส่หรือเราสามารถจะ record audio เข้าไปนะครับก็คืออัดเสียง audio เข้าไปมันก็จะเป็น คลื่นเป็น wave อันนี้เข้ามานะครับโดยเอากีตาร์มาเล่นเอาไมค์จ่อหรือเสียบเข้า amp แล้วต่อเข้ามา ที่ line in ของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะมันก็จะเป็นเสียงบันทึกเข้ามานะครับ อันนี้ผมจะทดลอง ใส่ เครื่องดนตรีที่เป็น plug-in นะครับผมก็เริ่มจากคลิกขวานะครับ add instrument track นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เอา plugin อะไรมาเพิ่มเลยครับ ผมใช้ plugin ที่มันมากับโปรแกรมที่เป็นตัวทดลองเลยนะครับ ผมก็เรียก Halion Sonic ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันสักพักหนึ่งครับมันก็ ถ้าเพื่อนมี plugin ตัวอื่นก็จะมี plugin ขึ้นมาให้เลือกอ๋อโทษทีครับต้อง add track เข้าไป กด add track เดี๋ยวก็จะมีเครื่องดนตรีให้เราเลือกว่าเราจะ เลือกใส่ เครื่องดนตรีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น คอร์ดรูปคอร์ดง่ายๆก็คือ C A minor F แล้วก็ G7 นะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็เลือกเลยปึ๊บ รอแป๊บนึงนะครับมันโหลดโปรแกรมอยู่ โอเคมาแล้วนะครับ เราก็เลือก เสียงดนตรีที่เราอยากได้เลยมัน delay เล็กน้อยครับ อันแรกผมจะเลือกเป็นเสียง เอาอะไรก่อนดี คอร์ดก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นกีตาร์ เอาเป็นเสียง electric piano แล้วกัน นะครับเอาเป็นเสียงเปียโน เพื่อเลือกเลยครับจริงๆเราฟังเสียงตรงนี้ได้นะเราฟังเสียงว่า เราฟังเสียงตรงนี้ได้ว่าเสียงมัน ออกมาเป็นยังไงนะครับ ใช่เสียงที่เราต้องการหรือเปล่าเราก็กดคีย์ดู อันนี้คือ Electric Piano นะครับพอเราเลือกผมเลือก Electric Piano เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาเราจะมาทำการใส่คีย์เป็นลายนะครับเราก็มากำหนดพื้นที่มันก่อน นะครับ สมมติผมจะทำสัก4ห้องพอ แล้วก็เลือกที่ ปากกานี่ครับรอนะแล้วก็เขียนไป ลากไปว่าเราจะเขียนที่4ช่องนี้4อันนี้ปุ๊บมันก็จะจองพื้นที่ให้เราอยู่ที่4ห้องนะครับ ตอนนี้เราก็ double click เข้าไป มันก็จะมาเป็น คีย์ให้เราที่จะใส่เข้าไปนะครับ วิธีที่จะใส่สมมุติผมจะเล่นเปียโนเนี่ยเป็นการจับคอร์ดนะครับผมเลื่อน นี่ก่อน เป็นการจับคอร์ดนะครับ เราก็สามารถจะใช้ อันนี้ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น major นะครับ ก็เลือกเป็น คอร์ดแรกเป็น C ใช่ไหมเราจะเป็น C major แล้วก็ใส่ หาที่จุด C คลิกดูก่อนได้ครับ พอเราคลิกแค่อันเดียวปุ๊บมันก็จะเอาคอร์ดมาให้เราเลยนะครับ เราจะให้มันยาวกี่ห้องนะครับยาวกี่ส่วน อันนี้ผมแบ่งเป็น 1 2 3 4 นะครับ นี่คือครึ่งห้องนะครับมันก็ใส่มาให้ ครึ่งห้อง C นะครับถ้าสมมติว่าผมตึง A minor เราก็คลิกที่ minor ตรงนี้นะครับ เอาอย่าขอโทษที มันยังไปเลือกอยู่ที่ C นะครับเราก็เปลี่ยนมา เป็นอันที่2นะครับ เราก็จะเลือก minor โทษนะครับโทษนะครับ เรายัง เหมือนกับเรายังไป select ที่ตรงนี้อยู่นะครับ มันก็เลยเปลี่ยน อันนี้ มาคลิกที่เปล่าๆก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันที่2คือต้องกดปากการอวาดเข้าไปครับ เราจะเลือก key minor นะครับ C แล้วก็ A minor เราก็หา C D C D E F G A นะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้เข้าไป ตรงห้องที่2นะครับ มันก็จะเป็น A minor ให้เราโดย เราเลือกตรงนี้เป็น minor นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองฟังดู ผมแค่ตึงตึงแค่นั้นเองนะ ถ้าเราอยากจะให้มันยาวก็เราก็ลากมันออกมานะครับ อันนี้ก็คือ ครึ่งห้องเมื่อกี้ เส้น1/4นี่คือครึ่งห้องนะครับ ลองฟังดูเสียงก็จะยาวขึ้น นี่ก็ยาว C A minor โอ้ย ผมอันดูกลับไปก่อนนะครับ ผมต้องเลือกทั้ง3อัน จะได้ลากยาว3อัน ตึง กลับไปฟังเป็นตึงตึง ต่อไปผมจะใส่ F major แล้วก็เดี๋ยวใส่ G7 4 คอร์ดนะครับ กดปากกา คลิกที่ major C D E F ใส่ตรงห้องที่3ห้องที่1ห้องที่2ห้องที่3 F อยู่ตรงนี้นะครับ C D E F ผมก็คลิกเข้าไป แล้วก็ G7 ใส่ G7 เลย4 คอร์ด ลากไปก่อน ผมจองห้องไม่พอเนี่ย เดี๋ยวผมปิดออกไปก่อนนะครับ มันต้อง4ต่อ5ผมต้องลากอันนี้ต่อไป G7 ง่ายนิดเดียวเราก็กด7เลยนะครับ แล้วก็ตรงที่4ก็มาคลิกที่7ไอ้ที่ G นะครับ C D E F G นี่นะครับผมดูจากตรงนี้ว่ามันเป็น G หรือเปล่านะ C D E F G นะ โอเคเราก็จะได้4คอร์ดหลักๆนะครับ ผมยืดมันนิดนึง ลองฟังดูนะครับ นี่ผิดเปล่าเนี่ย นี่มันต้องเป็น F major โอเค ตอนนี้เราก็ได้ละหนึ่ง track นะครับ เอกไป ส่วนผมอยากจะใส่ เบส add instrument track เข้าไปอีกทีนะครับ แล้วก็เลือก Halion Sonic add track เลือกเบสมาสักอย่างหนึ่งดูข้างหลังนี้ก็ได้นะครับเขาจะจัดกลุ่มไว้ให้เบส มี slap bass มี fretless bass electronic bass finger กับใช้ pick นะครับ ผมเอาเบสที่เป็น finger แล้วกัน ผมเลือกแล้วลองกดดูก็ได้ โอเค เช่นกันเราก็จะมาเขียน ก็เลือกปากกา ก็เขียนว่าเราจะใช้ถึง5ห้องก็ลากมันปึกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกก็เป็นลูกศร double click เข้าไปเพื่อจะเขียนลายมันนะครับ ผมจะเขียนตึงตึงตึง ตึงตึงตึงนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้ไอ้นี่เลยเพราะเราเดินเบสเป็นจุดอยู่แล้วเราเขียนเอาปากกาวาดเลย ตึง ตึงตึง ตึงตึง ตึง ตึง ตึงตึง C A ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เราสามารถขยับมันได้เลยครับถ้าไม่ใช่ ลากให้มันยาวตึงตึงตึง <laughs> มันจะลำบากหน่อยนะครับก็ค่อยๆนั่นไป เดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่า เราจะยังไงจะใส่ยาวแค่ไหน ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ผม copy อะไรเงี้ย เวลา copy ก็ต้องเลือกนะครับว่า จะวางตรงไหน ก็เลื่อนเป็น A C D F G เอา A ต่ำแล้วกัน <laughs> ฟังดูแปลกๆนะ C D E F G A อ๋อยาวๆเลยนะ โอเค Edit Copy ไป แล้วไปใส่ช่องที่ 3 ต่อ C A minor A แล้วก็ F นะครับ ก็วางไป ก็เลื่อนไปหา F D C D แล้วก็ วางไปที่ G อีกทีหนึ่ง วางไปที่ห้องที่ G C D E F G ลองฟังดูนะครับ <laughs> สองอันหลังมัน เพี้ยน C A minor F C D E F G7 ผมวางไม่ถูกเองผมวางผิด มันเท่ากันเลย A F C A minor F F เอาลงมานี่แล้วกัน C D E C D E F F แล้วก็ G7 สองอันนี้ผิดนะ C D E F G คอร์ดผิดแน่ๆเลย ผมดูก่อนนะครับ C A minor F ผมผิดเอง นะครับเราก็จะได้มา4คอร์ดแล้ว เอาให้ง่ายนะครับอันนี้เป็นแนว ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมใส่กลองแล้วกัน เลือก Halion เหมือนเดิม ผมก็เลือก เครื่องดนตรี instrument ที่เป็นกลอง กลองนี้ จะใส่ถ้าคีย์เป็นลายจะยากกว่า ใส่กีตาร์ใส่ตรงนี้นะครับมันต้องนับเดี๋ยวไม่เป็นไรเราลองใส่แล้วก็ขยับเอา drum อยู่ตรงไหน drum and percussion synth drum ผมเอา Stereo Jam Kit แล้วกันนะครับ โอเค ได้แล้วทำเหมือนเดิม ก็แล้วแต่ถนัดนะครับบางคนอาจจะใส่กลองก่อนก็ได้ นี่มา สร้างคีย์ไลน์ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปถึงร้องประสานคือเราอันนี้ใส่ทำดนตรีแค่สัก3อย่างพอก่อนนะเดี๋ยวไปลองประสานนะครับ กลองกลับไปที่ใส่กลอง เราก็เลือก hi-hat ก่อนนะอยู่ตรงไหน อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ละกัน ไอ้ยาผมคลิกผิดนะครับ เดี๋ยวผมไปขยับมันลงมา นี่มันก็จะก็ ชิกชิกชิกเศษ1/4เศษ1/4นะครับ เป็นคาเบ็ดนะ เราลองฟังไหม ชิกตึงชิกตึงชิกชิกตึงตึง เพลงอะไรเนี่ย อันนี้ผม คีย์ใส่ไปผิดผมก็จะจับไข่เยื่อนมันลงมา ที่ผมคีย์ผิดเพราะว่าเมาส์ผมอันนี้มันไม่ได้วางอยู่ที่โต๊ะมันวางอยู่บนตัก พื้นที่บนโต๊ะมันกว้างไม่พอ ใส่ดำ อ๋อลืมคลิกปากกาครับ ตึก ชึกโปะ ตึกตึก ตึก โปะ ตึก ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้มันลูป มันยังไม่ถูกหรอกนะครับเดี๋ยวค่อยขยับ สแนร์ก่อนนะครับนะ เฮ้ยไม่น่าจะใช่ ตึก โป๊ะตึกตึก ถ้าไม่ใช่เราก็เลื่อนได้นะครับ ไม่ต้องไปกังวล ถี่ไปเนี่ย จะยากหน่อยนะครับตรงนี้ ดูผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตึก ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ ก็ต้องมาตึก โป๊ะ ตึกตึกโป๊ะ ตึก โป๊ะ ตึก ตึก โป๊ะ อันนี้มันเกินนะครับก็กด delete มันออกไปนะครับ กดเลือกให้มันเป็นสีเทาๆแล้วก็กด delete มันออกไป โอเคพอได้ไหม อันนี้มันผิดอยู่อันหนึ่งมันเป็นเสียงตบมือ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็เป็นพอ คร่าวๆนะครับก็ ลองใส่ดูถ้าเพื่อนๆจะใส่เสียง แชร์เสียง ทอมนะครับเบสทอม ทอม1ทอม2อะไรใส่ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมทำเบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ แนะนำเบื้องต้นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเริ่ม ใส่เสียงร้องด้วย4คอร์ดเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ร้องเป็นเพลงอะไรหรอกร้องเป็นทำนองแล้วก็ลอง ดูว่าถ้าจะร้องประสานโดยเราฟังไม่เป็นเราจะร้องเรา หูเราไม่สามารถจะร้องคีย์ลายประสานได้เราจะทำยังไงนะครับสำหรับวันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนแล้วติดตามต่อไปในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ